New Year resolutions, come on.
Oh my God.
Yes, you are right.
คุณพูดภาษาอังกฤษได้เยี่ยมมาก
คุณพูดภาษาเกาหลีด่วนเลย
ตอนนี้นะครับขอให้ทุกคนยกมือขึ้น ยกมือขึ้นได้เลย
Come on, you gotta put your hands up.
เย้
I need everybody to put your hands up.
เราจะนับถอยหลังแล้วนับนิ้วลดนิ้วไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งวินาทีนั้นจะเป็นวินาทีแห่งความสุขจริงๆแอนดี้
แน่นอนครับผมนะฮะวันนี้เอา ใครให้ยองใครให้ร้องอย่าร้องไม่เอา อย่ากินแรงเพื่อนฝั่งด้านนี้ไหนดูหน่อยแล้ว
เหลือแค่2 นาทีสุดท้าย
2 นาทีสุดท้ายครับผม
2 นาทีสุดท้าย
ทุกคนครับปีใหม่นี้อย่างที่บอกไปแค่จะรับแต่ความสุขถ้าใช่เย่มาหน่อยแล้ว
เย้
แค่จะรับแต่ความสุขไม่รับบาปอีกต่อไปแล้วเฮ้มาแล้ว
เย้
เราเลิกแล้วรับบงรับบาปรับกรรมไม่เอาแล้ว
มันแน่นอน1 นาทีสุดท้ายครับ
1 นาทีครับเตรียมตัวยกขึ้นมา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 เร็ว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 ยกมาเร็ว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 
เอาละ แล้วก็แน่นอนนะครับทักทายคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทั่วทั้งประเทศด้วยผ่านทางช่องหนึ่งเวิร์คพอยท์คุณผู้ชมครับขอเสียงกับคนทางบ้านหน่อยแล้ว
เร็ว
เยี่ยมมาก
ไหนพูดกันว่าสวัสดีพี่น้องชาวเวิร์คพอยต์แล้ว
โอ้โหยาว
ยาวมากเลย1 นาทีแล้วฮะ1 นาทีนะฮะเตรียมตัว
เราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะครับเตรียมตัวนะฮะ ขอให้มีความสุขไปด้วยกันครับวันนี้ศิลปินทั้งหมดที่อยู่บนเวทีนี้คุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทั่วทั้งประเทศและคนที่อยู่ในห้างเมกะบางนาตอนนี้ด้วยนะครับบอกเลยว่าปีนี้ยิ่งใหญ่มากพลุ300 นัดกำลังเตรียม standby อยู่แล้ว
40 วิแล้วครับผม
ทุกคนมองที่ด้านหลัง backdrop และนับถอยหลังไปพร้อมๆกันได้เลย
ทุกคนครับตอนนี้ถึงเวลาสุดท้ายแล้วต้องยกมือขึ้นมาให้หมดแล้ว
เตรียมตัว
สุดท้ายแล้วครับ25 วินาทีทุกคนครับ
เตรียมตัวนะฮะ
เตรียมตัวนะครับเห็นเลเซอร์เมื่อไหร่เลขขึ้นเมื่อไหร่20 วินาทีแล้วทุกคนเฮมาหน่อยแล้ว
เราจะ 10 ปีสุดท้ายเตรียมตัว ตื่นเต้นตื่นเต้น
15วิ ขอเชิญทุกคนนะครับร่วมกันนับถอยหลังและเตรียมรอนะฮะความสุขที่ไหนครับ มาแล้ว
สวัสดีใหม่ครับ สวัสดีใหม่ครับผม สวัสดีใหม่ครับสวัสดีใหม่ครับ ปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดา ท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืน จงได้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอชาวไทยจงสวัสดี คนทางบ้านร้องตามได้นะครับ จงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดีปีใหม่คนที่นี่
น่ารักมากทุกคน
สวัสดีปีใหม่คนทางบ้านด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกคน Happy New Year
Happy New Year Happy New Year ทุกคนนะฮะ
Hey ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะฮะขอให้ทุกคน เชิญอวยพรสักนิดด้วยฮะอวยพรสักนิด
ครับก็ขอให้ทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะครับ มีความสุขยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปนะครับรับปีใหม่นะครับ ครับ ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับ ครับ ทุกท่านนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ มีอะไรอยากจะอวยพรให้กับพวกเราคนไทยทุกคน ครับก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและในที่สุดขอให้ร่ำรวยทุกคนครับ
ครับ เฮ้ สาธุสาธุขอบคุณครับ
ขอให้ทุกคนครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพตลอดปี2558 ครับ
เย้ ขอบคุณครับ
ครับคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับ
เย้
Thank you very much for everyone who's here today. Wish you all a lovely
Thank you so much. Thank you.
ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันปีใหม่นะคะ
ขอบคุณครับ
ครับให้มีความสุขเยอะๆมีความสุขมากๆครับ
สาธุขอบคุณมากครับผม สักหน่อยหนึ่งนะครับสักหน่อยหนึ่งนะฮะ โอ้โห ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ ขอบคุณครับ
ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆ
เย้สุดท้ายยัง
ขอให้มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในปี 2558 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ
ขอบคุณครับขอพี่ทหารบ้างครับพี่ทหารนะเชิญนะ ขอให้มีความสุขมากๆครับ ขอบคุณครับผ มน่ารักมากตอนนี้ด้านหน้านี่เต็มไปด้วยสีหมดเลยนะครับเป็นสีแห่งความสุขใครโดนสีวันนี้ขอให้ถูกหวยถูกหวย
สุดยอด ถูกหวยเลยใครอยากได้แฟนหล่อส่งเสียงมาแล้ว ใครอยากได้แฟนสวยส่งเสียงมาแล้ว วันนี้คุณจะได้หมดเลย
แม่ แอนดี้เราเห็นแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าอิ่มใจ
อิ่มอกอิ่มใจครับ
แล้วก็มีความสุขกับทุกคนจริงๆนะครับ
ทุกอย่างลงเป๊ะตามที่เราต้องการไว้และมันจะเป็นภาพที่สดใสสดนุ่ม
แล้วต้องบอกว่าเมกาบางนาปีนี้เตรียมผู้ไว้สวยมากจริงๆนะครับ
ดีไปหมด 300 นัดทุกคนครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเมกาบางนาหน่อยเร็ว
เราไม่แพ้ที่ไหนจริงๆ
สุดยอดมากวันนี้นะผมและเจริญเนี่ยได้มาอยู่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสักขีพยานนะครับในการที่เขาบอกแล้วนะฮะว่าแต่ละปีนั้นต้องมีความเซอร์ไพรส์
แน่นอน
ต้องมีอะไรที่มันพิเศษกว่าเดิมทุกๆปี
แต่ทุกคนน่ารักมาก โอ้โห
ว้าว ว้าว
โอ้โห
300 นัดครับผม โอ้โหสวยงามมาก
อย่างที่บอกนะครับว่าความตั้งใจของเมกาบางนาปีนี้อยากให้คนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่คนที่เป็นลูกค้าของเราจริงๆคนที่อาจจะแวะไปแวะมามีความสุขไปกับเมกาบางนาในทุกๆวันนะครับ
ทุกคนครับ ทุกคนครับวันนี้อย่างที่บอกไปถึงแม้ว่าจะผ่านมาแล้วนะครับ
ครับ
แต่อย่างน้อยเนี่ยในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานั้น
ครับ
เป็นเดือนของพ่อหลวงเรา
แน่นอนครับ
นะครับซึ่งในโอกาสนี้นะครับเพื่อเป็นการนะครับ ทุกคนครับ ขอหันมาทางนี้นิดนึงฮะ
คนไทยทุกคนฮะ
ช่วยมานิดนึงฮะ เราจะมีการร่วมกันร้องเพลง